เลซิโอโซดาสริงคานพรมสุภานะครับแดนกลางมีสราวุธทรฤทธิ์นะครับเรเฮอิอาราอิณัฐวุฒิเจริญบุตรนะครับเอกสิทธิ์เฉาบุตรแนวรุก3คนครับมีแอดเมียบายโรวิดออสมันโซและก็ศิลาศรีกำปังกัปตันทีมครับ นี่เป็นทีมงานผู้ตัดสินครับวรวุฒิศรีสุภางนะครับกองหลังมีเควินดีรมรัมฟรานกูโตสครับเอเลียสดอลเลาะ สุพนัทบุรีรัตน์นะครับแดนกลางมีธนบุญเกษารัตน์กิเยเม่เนเกบ้านะครับเซกิโอโซเรสแนวรุกมีบดินทร์ผาลานะครับแฮมตันโซเรสและก็ปกรณ์เปรมพักครับ
เน้นไปทางเสมอ เอาครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มนะครับทางฝั่งของสุโขทัยในชุดสีส้มนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอล วางเลยครับณัฐวุฒิเจริญบุตร โดนดักไว้ได้โดยสุพนันท์เสมอ3แพ้1ยังไม่ชนะใคร ศิลาเปิดขึ้นมาลูกนี้เอาแล้วยิงโอ้โห เกือบได้ลุ้นเลยครับสราวุธกัลยาณบัณฑิต ติดบล็อกครับนะครับเพราะมันตรงกรอบ
ดูครับลูกเปิดของศิลาครับสราวุธยืนอยู่คนเดียวเลยยิง
ณัฐวุฒิไหลเข้ามาโดนดักไว้ได้ธนบูรณ์ให้เร็วมาเนเกบา เนเกบาลากมาเองเนเกบามาเองเนเกบาลบมาเนเกบาโอ้โหลูกนี้แล้วก็ยิงเหลือโอ้โหเหนือชั้นจริงๆครับเนเกบา โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกเลยครับข้ามาคนเดียวยังกับเดียโก้มาราโดน่าเลย
โอ้โห
โอ้โหแกเลี้ยงอยู่คนเดียวเลี้ยงเข้าไปจนได้ยิงครับแล้ว 1-0 ครับท่าเรือนำ
หลบกี่คน แหวกมา1 2ครับ3คนเป็นอย่างน้อยครับแล้วก็ยิงผ่านทางด้านของกิติพันธ์เข้าไปครับโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ส่งเข้าประกวดได้เลยครับ ดูแกโยก
กองหลังของสุโขทัย หมดเลยครับ3คนนี้เอาไม่อยู่ครับ กิติพันธ์พยายามจะออกมาปิดแล้วแต่ว่า มุมมันกว้างพอที่จะยิงเข้าไปครับในเกบา1-0ครับ
เอาครับ 1-0 ครับท่าเรือขึ้นนำแล้วเกมน่าจะเปิดมากขึ้นแล้วก็น่าจะสนุกมากขึ้นกว่าเดิม เควินปล่อยอ้าวศิลาโฉกแล้วก็ล่วงลงไป ไม่ได้อะไรครับ กำลังจะเข้าสู่5 นาทีสุดท้ายเนเกบา เสียบอลเสียฟาวนะครับเป็นทางเอกสิทธิ์นะครับไปทำฟาว โอ้โหเช็คจุดโทษของศิลาเลย มาดูครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้เควินดีรมรัมนะครับกับการสกัดศิลาในจังหวะที่จะหลุดเข้าไป เอาครับมาดูว่าสุโขทัยจะมีโอกาส ได้ตีเสมอจากลูกจุดโทษหรือเปล่า ผู้ตัดสิน ดูแล้ว ให้เป็นจุดโทษครับเอาละครับสุโขทัย กำลังจะลุ้นประตูตีเสมอจากจุดโทษนะครับ
เนี่ยมงบอลจะเอาบอลไปแล้วแล้วก็ไปเตะโดนจริงๆครับ คุณณัฐีชูสุวรรณ ให้เป็นจุดโทษครับหลังจากปรึกษากับทีมงาน VR แล้ว
เอาครับสัญญาณมา ออสมันโซ ลูกนี้เข้าสายแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเกือบจะทันครับแหมวรวุฒินี่พุ่งไปถูกทางแต่ความแรงของบอลครับ ตีเสมอครับออสมันโซตีเสมอกับสุโขทัยเป็น1-1ก่อนจบครึ่งแรกนะครับ
โอ้โหบอลนี่มันชนเสาเข้าไปนะครับมีโอกาสยิงน้อยมากนะครับโอ้โหยิง เหมือนจะปัดได้แล้วด้วยนิดนึงนะครับทางวรวุฒิดูครับ
ปัดแล้วมันไม่ไปมันไปชนเสาคือด้วยเหลี่ยมมุมเนี่ยนะครับเนี่ยลูกเนี้ยมันปัดแล้วเนี่ยมันควรจะออกนะแต่ว่ามันดันไปชนเสาใน
ครับ เสียดายมากนะครับวรวุฒิศรีสุภาน่าจะโดนสกัดในจังหวะสุดท้ายก่อนนะครับก่อนที่จะมาถึงศีรษะของเขา
มาใหม่อีกทีหนึ่งครับเซโจโซเลส ลากมาแล้วหยอดเข้าไปแฮมิลตันโอ้โห 2-1 ครับแฮมิลตันโซเลสนาทีที่ 48 ท่าเรือแซงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ2-1
โอ้โหเป็นลูกโหม่งอีกแล้วนะครับ ของหน้าเจ้าเวหาของทีมนะครับโอ้โห
ตันโซเลส
ดูครับบอลหมุนมานะครับเปิดด้วยซ้ายไม่ถนัดนะครับแต่ว่า สอดมาไม่มีใครตามมาเลยครับ ดูครับโอ้โหขาตายกันหมดครับ คนสุดท้ายที่ผวามาก็คือเลซิโอครับแต่ไม่ทันแล้วครับ โหม่งเข้ามุมไปเลยครับหมดสิทธิ์ครับกิติพันธ์แสนสุข
เอาแล้วครับตอนนี้ ท่าเรือขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง ตูโบเริ่มโดนบีบคืนกลับไปเอเลสดอลเลาะเปิดขึ้นมาเอาครับปกรณ์ ค่อยๆแต่งบอลแล้วไหลให้แฮมิลตันโซเลสต่อมาบดินทร์โยกบดินทร์ลองยิงขวาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ 3-1 เลยครับบดินทร์ผาลา ทำประตูให้กับการท่าเรือหนีห่างสุโขทัยไปแล้วนะครับ3-1
โอ้ยิงจากนอกเขตโทษครับสับขาหลอก2ทีครับแล้วก็ปั่นเข้าไปเลยครับ3-1แล้วครับ ดูภาพช้าครับแฮมิลตันไหลให้แล้ว ดึง2ทีครับสุดท้ายยิงโอ้โห คือยืนขวางกันอยู่หลายคนนะครับแต่ยิงผ่าเข้ามา3คนนะครับ
นี่ทักษะนี่ทักษะฟุตซอลนะครับเคยเป็นนักฟุตซอลมาก่อน บดินทร์ผาลา บอลมาต่อครับเอาครับปกรณ์ไหลมาวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ลากเข้ามาไวเดอร์เชอร์ลูกนี้เลือกเปิดมาแฮมิลตันโอ้โหลูกนี้ติดเซฟแล้วโอ้โหยิงแบบเหนือๆครับซ้ำลูกนี้ของแฮมิลตันซัวเรส4-1ครับนาทีที่83
โอ้ยิงจังหวะแรกเนี่ยกิติพันธ์เซฟได้แล้วนะครับแต่ว่าบอลมันยังตกตรงหน้าเขาครับ แล้วก็ แตะเข้าไปครับง่ายๆครับ โอ้โหเกมนี้ทำได้ดีมากครับบอลขึ้นมาทางด้านขวา ลากมาแล้วตรงกลางมีอยู่คนเดียวนะครับแต่ว่า เลือกช็อตจ่ายได้ดีครับยิงแล้วโอ้โหกิติพันธ์เสียหลักไปแล้วก็แต่ว่า ปัดออกมาก็ยังเข้าทางของโซเรสอยู่ดีครับ
ยกเหนือเหนือเลย
คือสุดปัญญาเลยครับกิติพันธ์
นี่ไม่ต้องซ้ำเอามันเนี่ยลูกนี้ซ้ำเอาประตู ดู
4-1 ครับ ประตูของแฮมิลตันประตูที่2ในเกมนี้มีลุ้นแฮตทริกด้วยนะครับถ้ายังไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกก่อน ตูได้น้อยนะครับ หนองบัวทั้งทีมันยิงไม่เท่าแฮมิลตันคนเดียวเลยครับฤดูกาลนี้
ครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวต้องดูว่า จังหวะไหนครับมีจังหวะล้ำหน้าหรือเปล่าครับ คุณนทีชูสุวรรณคุยกับคุณวรินทร์ศัสดีกับคุณคมสันคำแผ่นอยู่ครับ
ไม่ให้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ให้ครับ ถ้าแบบนี้ก็ยังเป็น3-1อยู่นะครับ
จังหวะหมุนมาครับวีรพัฒน์ โดนเหนียวนิดนึงครับ
ณัฐวุฒิ โดนกวาดไม่ฟาวนะครับแฮมิลตัน ยังมาช่วยเกมรับ เนเกบา ลองยิงไกลลูกนี้ต้องปัดทิ้งโอ้โหกิติพันธ์
โอ้โห
โอ้โหเท้าแกช่างทองจริงครับเนเกบาลูกนี้
โชว์ให้เห็นเลยครับว่าแม่วางบอลได้เกือบเข้าประตูครับแม่ ไม่โดนกิติพันธ์ปัดดิเข้าแน่ครับ
5 นาทีเนี่ยหมดแล้วนะครับเอาครับมาเข้ามุมธง โอ้โหแฮมิลตัน แกไปจุด ให้เพื่อนโดน เอาครับแล้วเกมการแข่งขันก็จบลงนะครับเป็นทางฝั่งของการท่าเรือครับบุกมาชนะสุโขทัย FC ไปได้3-1นะครับ
ครึ่งแรก